ฮัลโหล ไปมิตซูเหรอวันเนี้ย ไปมิตซูเหรอ เฟสไหนล่ะ เออถ้าไปเฟสสิบดูไปกับผีผมด้วยนะเผื่อมันเจอแถวนั้นน่ะแถวป้อมยามอ่ะ ถามหาหน่อยมี นะ เออทั้งสองทางออกทั้งเข้าอะไร เผื่อมันทำหล่นแถวนั้นน่ะ อ่า เออ เข้าเช้าเลยสองสองห้าดูบินน่ะดูที่บินน่ะ ไอ้อะไรไอ้ ใบเลขที่สั่งซื้อขึ้นต้นในสองสองห้าน่ะมันอยู่ที่ อยู่ที่ไอ้เฟสแปดข้างๆคาเลียนน่ะซอยข้างคาเลียนเคยไปเปล่า เออนั่นแหละไม่ดูเลขที่ไง เลขที่บินน่ะ ถ้าสองสองหนึ่งน่ะมันจะอยู่ที่ไอ้ ใกล้ๆกับแวนด้า ถ้าสองสองห้ามันจะอยู่ที่เฟสแปด ขึ้นต้นด้วย เลขที่สองสองหนึ่งสองสองห้าไม่ได้ต่างกันอยู่ ถ้าสองสองห้าอยู่ที่เฟสแปด
มันเป็นอะไรมันขาดเหรอ
มันมาสองบินไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ขัด
เออนั่นแหละ
สายเอโซ่มันขาดเหรอ
ถ้าสองสองห้าอยู่เฟสแปดนั่น อืม
โอ้โหทำไม ติดอะไรเนี่ย
เลขที่ดูเลขที่ ในบินน่ะ ที่หัวบินเห็นเปล่า เลขที่ใบสั่งซื้อน่ะ ฮัลโหล เออนั่นแหละ ถ้าสองสองหนึ่งสองสองห้าอยู่ที่เฟสแปด อ่าอยู่คนละที่กัน อ่า
ทำไมไม่ทำขันจากด้านล่าง
ต้องแยกให้ก็ได้ถ้าไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้มันเปลี่ยนแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นแหละ เออ เออเขาจะบอกเอง
แล้วออกไงอะ
เขาจะไม่รับหรอก
ออกไม่ได้ ออกไงอะ ออกไม่ได้เอ้า ไม่ออกไม่ได้
โอ้ยมัน
อะไรมันขาดอ่ะ
มันบ่มีอะไรมั้งนี่ เป็นน้ำหยังบ่
เดี๋ยวถอดไปข้างใน โอ้มันล็อกยาวนู่น ล็อกยาว
มันไม่ได้ใช้หรือเปล่าถึงมันเลื่อนมันเลื่อนไม่ได้ไม่ขาดหรอกมั้ง
ไม่ได้ขาดในเบี้ยวขนาดนี้
หืม
เบี้ยวขนาดนี้ไม่ได้ขาด เนี่ยมันขัดกันเนี่ย
มันคัดบ่
แหมขัดกันมากองกันอยู่ตรงนี้เพียบเลย
มันก็ ถอดแกงไง ถอดสลักมัน
โอ้ โว้ยมันเป็นหยังบิดจังซี่วะ
กับ
แสดงว่าหัวลง
แมนฝืนขันมันดี
ฝืนบ่
มันก็ต้องซื้อใหม่ดิ
อืม
ใช้ได้เหรอ
มีอยู่มีขายอยู่
บี้
นี่
ของแท้บ่
อืมกสิของเทียมแหล้ว
ฮะ
แต่ว่าไม่ขายแล้ว เอา
มันบ่มีหรอมั้งเพราะว่า